แล้วก็ ดีมากๆครับผม
อืมมันสดใสขนาดไหนยังไงคะคุณรักครั้งนี้
ครับ สดใสครับมองโลกนี่เป็นสีชมพูเลยครับ <laughs>
เอ อก็คือกับน้องก็คือยังเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
คือกับน้องจริงๆเนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ตอนนี้คือเรียกว่าแฟนได้เต็มปากเต็มคำเลยไหมคะ
จริงๆแล้ว เรียกอะไรก็ได้ครับเคยคุยกับน้องไว้แล้วว่าตั้งแต่แรกนะครับว่า จะเป็นทุกอย่างให้น้อง ครับครับ
คือมันแบบมัน
แล้วน้องว่าไงบ้างคะพอเราพูดประโยคนั้นไป
น้องก็ เขินนะครับก็ยิ้มมีความสุขครับ
เออ
เอาอย่างนี้ถ้าพวกพี่เรียกว่าแฟนก็ได้ไม่ติดใช่ไหมถ้าเขียนอะ
เออแล้วแต่พี่เลยครับ
อ่าอ่าฮะอ่า
ครับ
แล้วตอนนี้คือคบหากันมาแบบว่านานแค่ไหนแล้วคะ
นานแค่ไหน
ก็สักระยะหนึ่งแหละครับ
เป็นหลักเดือนให้พี่หน่อยนะอยากได้ตัวเลข
ระยะหนึ่งแล้ว อย่างในตัวเลขเหรอครับก็ตั้งแต่ช่วงที่เป็น อ่าที่เป็นข่าว
ปลายปีที่
อ่าฮะ
ปลายปีที่
แล้ว
ใช่ครับใช่ครับตรงนั้นเป็นช่วงที่แบบกำลังเริ่มที่แบบคุยกัน
แล้ว
อืม
ครับแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อ่
อืม
ครับ
า
ก็เกือบปีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเกือบปีแล้วครับ
จริงๆอย่างตอนที่เป็นข่าวเราเองแบบเชื่อมั่นในตัวน้องขนาดไหนว่าแบบน้องไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าว
100%เลยครับผม100%เลยเพราะว่าตอนที่เป็นข่าวก็น้องก็ไปกับเราครับอืม
แล้วตอนนี้มันลงล็อกขนาดไหนครับสำหรับความสัมพันธ์เรา
ลง ลงล็อกขนาดไหนก็ถ้าเต็มร้อยก็150อะครับ <laughs> ครับ
อย่างตอนที่เป็นข่าวกันได้คุยกันไหมเพราะว่าน้องเขาก็แบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเราความสัมพันธ์กับเราคือยังไงตรงนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับนะ
โดนกระแสค่อนข้างแรง
อ๋อเราเป็นสายเป็นสาย support อยู่แล้วครับผมน้องก็ปรึกษาทุกอย่าง เราก็อยู่เคียงข้างน้องตลอดเวลาเวลาเจอข่าวแรงๆอะไรเงี้ยน้องก็เครียดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับน้องครับ
อืม เรียกว่าวันนี้เราก็คือเอาชนะใจเขามาจนได้สำเร็จ
ก็พูดอย่างนั้นก็ได้ครับผม
อืมความดีชนะอะไรแบบเนี้ยเนาะพระเอกพระเอก
<laughs>
ใช่ป่ะแนวนั้นเลยเนาะ
ครับครับครับ
อ๋อ
ประมาณนั้น
มันต้องมีอะไรปรับจูนกันไหมคะอ่ะขออนุญาตถามอย่างในเรื่องของช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะห่างกันนิดนึง
โอ้ ก็จริงๆแล้วผมว่ามันไม่ได้ปรับจูนอะไรมากหรอกครับ
อืม
เพราะว่าเราก็การทำงานของเราแต่ละคนก็คล้ายๆกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เรามีเวลาที่จะเรียนรู้กันอยู่แล้วครับผม
อืมได้ไปเที่ยวหนงมีทริปไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะหรือว่าติดโควิดหรือไม่
ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับทำแต่งานอย่างเดียวเลยครับ
อ
อืมื
ม
อ่ะ
จริงจังถึงขั้นแบบมองไปไกลถึงอนาคตเลยไหมครับ
ก็จริงจังแค่ไหนเหรอผมว่าเรื่องแบบนี้มันต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเราไปเรื่อยๆดีกว่าไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
อืม
ณตอนนี้เหมือนเราเปิดตัวว่าเป็นแฟนมันก็เหมือนกับว่าลบดราม่าก่อนหน้านี้ของน้องไปเลยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อย่างนั้นก็ว่าได้ครับผมครับ
พอยิ่งมาคบกันนะคะอยากรู้ว่าความน่ารักอะไรในตัวเขาที่เราได้เห็นมากขึ้น
ความน่ารักของน้องนะครับผมว่า มีทุกอย่างอะครับ
อืม
คือเราสัมผัสมาก็ ตัวน้องน่ารักทั้งหมดเลยครับ
อืม
อืม
อันนี้เรารักหรือเราหลงอ่ะ
อะไรนะครับ ถ้าเป็นชั่วโมงนี้ก็คงเป็นทั้งรักทั้งหลงแล้วล่ะครับ
เธอ
<laughs> นิวหนวดถามค่ะแต่งเลยไหมคะ
ตอบถึง
แบบนี้ได้เจอผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายบ้างหรือยังคะ
ได้มีโอกาสเจอ คุณแม่แล้วครับ
อืม
เป็นยังไงคะการต้อนรับของที่บ้านเขา
โอ้โหดีมากๆเลยครับ
อืมคุณแม่เรียกว่าอะไรคะ
อบอุ่นอบอุ่น ลูก
อ่
ครับ
ยังไม่มีคำว่าเขยตามมาใช่ไหม
า
ยังครับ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 
แต่ได้ข่าวว่าคุณแม่จริงๆดุนะ แต่เรียกเราว่าลูกเลยเหรอ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแสดงว่าเอ็นดูน่าจะเอ็นดูเราเป็นพิเศษ
เอาชนะใจยากมา
ยากไหมเหรอครับผมว่า ก็ยากอยู่นะน้องเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ protect ตัวเองสูงมากๆเลยครับเราก็ใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆครับ
อืม
อืม
คือดูเราก็แบบว่ามั่นคาดหวังกับความรักครั้งนี้พอสมควรเลยเนาะ
คาดหวังไหมล่ะผมว่า ปล่อยให้เป็นตามเวลาดีกว่าครับไปเรื่อยๆดีกว่าเราเหมือนแบบปลูกต้นไม้อะเนาะ เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินเราก็ทำไปเรื่อยๆของเราอย่างนี้ดีกว่า ครับ
อืมอ่ะสิ้นปีจะมีทริปไปไหนไหมคะเพราะเราเป็นสายลุย
สายแบบว่าออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ยขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
สิ้นปีเหรอครับ ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยังไม่ได้คิดเลย
อืม
ทำงาน7 วันเต็มเลยครับช่วงนี้
เออขยันเก็บเงินว่าไปสู่ขอ
ครับ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน
ไปสู่ขอ
สร้างเนื้อสร้างตัว
อ่า
ก่อนก่อน
เออเออเออ
เออสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปขอเนาะ
ครับผมครับ
เออ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
ขอบคุณมากครับ
เออ